วันนี้พามาทำแกงชะอมกันค่ะ ก่อนไปแกงนะคะ ขอเก็บผักเชียงดานิดนึง ปลูกไว้ในตะกร้ามีอยู่ประมาณกิ่ง2กิ่งค่ะ ก็เลยจะเอามารวมแกงกับชะอมซะเลย ที่บ้านแจงตอนเด็กเวลาแกงชะอมยายจะใส่ถั่วฝักยาวไปด้วยค่ะ แล้วก็มะเขือเทศ ในส่วนของพริกแกงนั้นนะคะ ก็จะมีเกลือ พริกแห้งกระเทียมหอมแดง แล้วก็กะปิค่ะตำทุกอย่างให้เข้ากันพอแหลกนะคะ ถ้าเป็นบ้านอื่นก็อาจจะมีส่วนผสมอย่างอื่น แตกต่างกันออกไปค่ะ ส่วนของแจงวันนี้นั้นนะคะ แจงอยากให้พริกแกงแจงข้น ก็เลยจะมีตำปลาแห้งลงไปด้วยค่ะ พอตำพริกแกงทุกอย่างเสร็จนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย เปิดไฟแล้วก็เอาพริกแกงลงไปคั่วให้หอมค่ะ จากนั้นก็จะเอาซี่โครงหมูลงไปผัดให้หอม ใส่ด้วยน้ำล้างครกที่เราตำพริกเมื่อสักครู่นะคะ บางบ้านเขาก็จะแกงใส่ปลาแห้ง จากนั้นก็ปิดฝากระทะเลยค่ะ ตุ๋นให้ซี่โครงหมูสุกนะคะ แล้วแจงก็จะเติมน้ำลงไปเล็กน้อย ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ พอน้ำเดือดอีกครั้งก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ แจงจะใส่เป็นถั่วแล้วก็เห็ดลงไปก่อนนะคะ จากนั้นก็เอาชะอมที่เรามัดไว้ลงไปเลยค่ะแจงใช้ตัวตอกนะคะ มัดชะอมไว้ให้เป็นมัด ลงไปต้มชะอมให้สุกค่ะ ไม่ต้องใช้เวลานาน เพราะว่าชะอมสุกไวอยู่แล้วค่ะ
ช่วงหน้า